ไปต่างจังหวัดมาขวัญเอ้ยขวัญมานะ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโน สุขโตโรกวิทูนนุตตโลปุริสัทธมาสารถิ สัทธาเทวามนุสสานังพุทโธภควาติ
อย่าแน่นนะ
เห็นไหม ให้อายุยืนแล้วก็สวยงาม อุ้ยอย่าเขี่ยสิคะ
อย่าแน่นนะ
เอาไม่แน่นอะขวัญเอ้ยขวัญมานะลูกนะ
ข้างหนึ่ง
เอาค่ะ ไปต่างจังหวัดมาขวัญเอ้ยขวัญมานะ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโน สุขโตโรกวิทูนนุตตโลปุริสัทธมาสารถิ สัทธาเทวามนุสสานังพุทโธภควาติ
อย่าแน่นนะ
เห็นไหม ให้อายุยืนแล้วก็สวยงาม อุ้ยอย่าเขี่ยสิคะ
อย่าแน่นนะ
เอาไม่แน่นอะขวัญเอ้ยขวัญมานะลูกนะ
ข้างหนึ่ง
เอาค่ะ